Hello student, primary five. Welcome to English class. My name is Teacher Pavadi Jandet and this is my Q R code line. You can scan Q R code for send the homework to me. สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้มาเรียนภาษาอังกฤษกันอีกครั้งนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ code และส่งงานให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะคะนักเรียน หนังสือที่เราจะใช้เรียนกันในวันนี้มีสองเล่มเหมือนเดิมนะคะ เล่มแรก Let's Go Student Book เป็นหนังสือเรียนนะคะ Let's Go Workbook เป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะคะนักเรียน Objective today จุดประสงค์ในการเรียนของเราในวันนี้เนี่ยนักเรียนเนี่ยสามารถอ่านและเขียนคำศัพท์ง่ายๆในภาษาอังกฤษได้ และพูดตอบโต้ประโยคสั้นๆง่ายๆ เพื่อสื่อสารได้นะคะ Let's start to review about the last time. ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนใน Unit three คือบทเรียนที่สามเรื่อง The Weekend เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ The Weekend เราทำอะไรบ้างในวันหยุดสุดสัปดาห์ Wake up, get dressed, eat breakfast, brush his teeth, sleep, wake up, drink juice, leave for school. ตื่นนอน แต่งตัว กินข้าว แปรงฟัน นอนหลับ ตื่นนอน กิน น้ำผลไม้ และออกไปโรงเรียน Let's start to lesson today about the activity. วันนี้นะคะเราเนี่ยจะเริ่มเรียนกันในบทเรียนที่สี่ Unit four เรื่องกิจกรรม Activity นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ ยี่สิบแปด in Unit four page twenty-eight นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบแปด แล้วนะคะ และนักเรียนดูค่ะ นักเรียนอ่านและแปลไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ Andy, are you ready? Let's go. Kate, wait a minute.
Andy, why? Kate, I think I forgot to do something. Andy, did you forget to put on sunscreen? No, I didn't forget. I put it on. Did you turn off the radio? Yes, I turned it off. Okay, then. You didn't forget to do anything. Let's go. Now I remember. What? I forgot to take off my watch. I hope your watch is waterproof. Are you ready? Let's go. คุณพร้อมแล้วหรือยังไปกันเถอะ Wait a minute. Why? Oh, รอแป๊บหนึ่งทำไม I think I forgot to do something. เคทเนี่ยเขาบอกว่าเขาคิดว่าเขาเนี่ยลืมอะไรบางอย่าง Did you forget to put on sunscreen? Andy ก็ถามว่า คุณได้ลืมทาครีมกันแดดเหรอ No, I didn't forget. I put it on. ไม่ใช่ ฉันทาแล้ว Did you turn off the radio? หรือว่าคุณลืมปิดวิทยุ Yes, I turned it off. ฉันปิดมันแล้ว Okay then. You didn't forget to do anything. Let's go. หรือว่าคุณลืมทำอย่างอื่น คุณไม่ได้ลืมทำอะไรแล้ว ไปกันเถอะ Now I remember. ตอนนี้ฉันจำได้แล้ว What? I forgot to take off my watch. ฉันลืมถอดนาฬิกาของฉัน แอนดี้เขาก็บอกว่า I hope your watch is waterproof. ฉันหวังว่านาฬิกาของคุณจะเป็นนาฬิกากันน้ำนะ นักเรียนดูในประโยคนะคะ I forgot to do something คือ ฉันลืมอะไรบางอย่าง Forgot คือลืมนะคะ I didn't forget to do anything. ฉันน่าจะไม่ไม่ลืมอะไรแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนดูค่ะ ในข้อที่หนึ่งเป็นผู้หญิงนั่งทาครีมอยู่ใช่ไหมคะ Put on sunscreen ทาครีมกันแดด Take off my sandals คือถอดรองเท้า Turn on the T V เปิดโทรทัศน์เปิดทีวี Turn off the radio ปิดวิทยุ Turn in my homework ส่งการบ้าน Turn up the heat ปิดเอ่อเพิ่มความร้อน heat แปลว่าความร้อนนะคะ heat เหมือน heater นะคะ Turn down the music ก็คือลดเสียงเพลงลง Clean up the room ทำความสะอาดห้อง Put on คือทานะคะ Take off ถอดออก Turn on เปิด Turn off ปิด Turn in ก็คือส่งกลับ Turn up เพิ่ม Turn down ลด Clean up ทำความสะอาด นักเรียนดูในประโยคนี้นะคะ Did you turn in your homework? คุณได้ส่งการบ้านของคุณแล้วใช่หรือไม่ มีประโยค yes หรือ no นะคะ ถ้าส่งแล้ว Yes, I turn it in. ถ้าไม่ No, I didn't turn it in. การบ้านของเรานะคะนักเรียนในหน้าที่ ยี่สิบแปด และหน้าที่ ยี่สิบเก้า page twenty-eight and twenty-nine ในข้อแรกนะคะให้นักเรียนเขียนประโยคให้ถูกต้อง เขาเนี่ยจะสลับตำแหน่งของประโยคนะคะนักเรียนและให้เราเนี่ยสลับตำแหน่งกลับและเขียนเป็นประโยคให้ถูกต้องนะคะ เหมือนข้อแรก minute a wait ประโยคที่ถูกต้องคือ wait a minute ข้อที่สอง To forgot something I I think do ประโยคที่ถูกต้องคือ I think I forgot to do something ข้อที่สาม To push on forget you sunscreen this สสลับเป็นตำแหน่งของประโยคที่ถูกต้องคือ Did you forget to put on sunscreen? ข้อที่สาม Did you turn off the radio? ข้อที่ห้า You didn't forget to do anything. และแบบฝึกหัดในข้อ B นะคะนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยลากเส้นรูปภาพและประโยคเนี่ยให้ตรงกันให้ถูกต้องนะคะ ข้อแรก Turn in my homework รูปภาพไหนเป็นการส่งการบ้านคะ ก็ลากเส้นเลย Turn up the heat รูปภาพไหนเป็นการเพิ่มความร้อน รูปภาพนี้โยงเส้นเลยนะคะ Turn down the music รูปภาพไหน เป็นการลดเสียงก็ลากเส้นเลยนะคะตรงนี้ Turn off the radio รูปภาพนี้ลากเส้นเลย โอเค ข้อต่อไป ให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ และดูรูปภาพและตอบคำถามให้ถูกต้อง Did you clean up the room? คุณได้ทำความสะอาดห้องใช่หรือไม่ ในห้องสะอาดแบบนี้ Yes, I cleaned it up. ข้อที่สอง Did you take off your sandal? เขากำลังถอดรองเท้าใช่ไหมคะ ไม่ใช่ No, I didn't take them off. ฉันไม่ได้ถอดมันออก Did you turn on the T V? คุณได้เปิดทีวีใช่หรือไม่ เขาดูทีวีอยู่ Yes, I turned it on. ใช่ ฉันเปิดมัน ข้อต่อไป Did you put on sunscreen? เขาทำหน้าตกใจแบบนี้แสดงว่ายังไม่ได้ทาครีมกันแดด No, I didn't put it on. โอเค นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านและส่งให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะนักเรียน Goodbye, students. See you next time.